อุตสาหะ ตรากตรำพระวรกายนานับประการ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพสกนิกร และความมั่นคงของประเทศ ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของปวงอาณาประชาราษฎร์ ในยามที่บ้านเมืองเกิดภัยพิบัติ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ประทับใกล้ชิดพสกนิกร โดยไม่ทรงหวาดหวั่นต่อภยันตราย ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาอันล้ำเลิศ ทรงชี้แนะแนวทางแก้ปัญหา ด้วยวิธีสมัครสมานสามัคคีอย่างสันติ เป็นที่ซาบซึ้งในทุกดวงใจของประชาชนชาวไทย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใด นับถือศาสนาใด พระราชอัจฉริยภาพ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่มั่นคง ในการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีแก่ทวยราษฎร์ ก่อให้เกิดประโยชน์อเนกอนันต์ต่อแผ่นดินไทยนานับประการ